สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำคลิปให้ความรู้วิชาการบัญชีการเงินในบทที่ แปด เรื่องการบัญชีสำหรับธุรกิจอุตสาหกรรมค่ะ ธุรกิจอุตสาหกรรมเป็นธุรกิจที่มีความแตกต่างจากธุรกิจประเภทบริการ และธุรกิจประเภทซื้อมาขายไป เนื่องจากมีความยุ่งยากซับซ้อนมากกว่า กิจการจะต้องจัดหาวัตถุดิบมาเพื่อผลิตเป็นสินค้าเอง โดยการผ่านกระบวนการผลิต ซึ่งจะต้องมีวัตถุดิบ แรงงาน และค่าใช้จ่ายในการผลิตมาเกี่ยวข้องในกระบวนการผลิตสินค้าเพื่อขาย ดังนั้น กิจการจะต้องแปรรูปวัตถุดิบโดยผ่านกระบวนการต่างๆ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิต กิจการจะต้องจัดทำงบต้นทุนการผลิตก่อน จึงจะสามารถจัดทำงบการเงินอื่นๆได้ เช่น งบกำไรขาดทุน ขั้นตอนในการคำนวณต้นทุนขายก็เพิ่มขึ้น มีรายการในงบต้นทุนการผลิตมาด้วย และสินค้าคงเหลือของธุรกิจประเภทอุตสาหกรรม ก็จะไม่ได้มีแค่สินค้าคงเหลือเพียงตัวเดียว จะมีส่วนประกอบเพิ่มมากขึ้น ดังที่จะกล่าวในรายละเอียดต่อไปนี้ค่ะ ความหมายของธุรกิจอุตสาหกรรม ธุรกิจอุตสาหกรรมหรือกิจการผลิตสินค้าเพื่อขาย หมายถึง กิจการที่จัดหาวัตถุดิบ แรงงาน และสิ่งที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำมาผลิตให้เป็นสินค้าสำเร็จรูป และนำสินค้าสำเร็จรูปนั้นไปขาย ในการผลิตสินค้าสำเร็จรูปจะขึ้นอยู่กับชนิดของวัตถุดิบ ว่าจะต้องใช้แรงงานมากหรือน้อย จะต้องมีสิ่งที่เกี่ยวข้องมากหรือน้อย แต่ละประเภทของวัตถุดิบค่ะ ลักษณะของธุรกิจอุตสาหกรรม ธุรกิจอุตสาหกรรมเป็นกิจการที่มีการแปรรูปวัตถุดิบให้เป็นสินค้าสำเร็จรูป โดยการนำวัตถุดิบเข้าสู่กระบวนการผลิต โดยมีการจ้างพนักงาน และการจ่ายค่าใช้จ่ายในการผลิต ที่ใช้ในกระบวนการผลิตเพื่อแปรรูปวัตถุดิบให้เป็นสินค้าพร้อมที่จะขาย โดยค่าใช้จ่ายทั้งสองส่วนที่กล่าวมาจะรวมเป็นต้นทุนของสินค้า สำหรับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในสำนักงาน จะคิดเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานค่ะ วงจรต้นทุนการผลิตประกอบด้วย ต้นทุนวัตถุดิบทางตรงที่เบิกเข้าสู่กระบวนการผลิต ค่าแรงงานทางตรงที่ใช้ในการผลิต และค่าใช้จ่ายการผลิตทั้งหมด โดยจะถูกรวบรวมไว้ในบัญชีงานระหว่างทำ เมื่อสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ส่วนใดผลิตเสร็จแล้ว จะโอนเฉพาะส่วนที่ผลิตเสร็จออกจากบัญชีงานระหว่างทำ ไปรวบรวมและบันทึกไว้ในบัญชีสินค้าสำเร็จรูป ดังนั้น ต้นทุนส่วนที่เหลืออยู่ในบัญชีงานระหว่างทำก็คือ ต้นทุนของงานที่ยังผลิตไม่เสร็จ ซึ่งเรียกว่า งานระหว่างทำคงเหลือ สำหรับสินค้าที่ผลิตเสร็จ ซึ่งได้บันทึกต้นทุนไว้ในบัญชีสินค้าสำเร็จรูปนั้น เมื่อมีการจำหน่ายออกไป ต้นทุนของสินค้าสำเร็จรูปส่วนที่ขายออกไป จะถูกโอนเข้าสู่บัญชีต้นทุนขาย แต่ส่วนที่ยังไม่ได้จำหน่าย ต้นทุนยังคงบันทึกอยู่ในบัญชีสินค้าสำเร็จรูปอย่างเดิมค่ะ และนี่คือวงจรต้นทุนการผลิตของปีที่หนึ่งและปีที่สองค่ะ สินค้าคงเหลือของธุรกิจอุตสาหกรรมนั้นมีความแตกต่างจากสินค้าคงเหลือของธุรกิจประเภทซื้อขายสินค้า เนื่องจากในธุรกิจอุตสาหกรรมนั้นจะต้องซื้อวัตถุดิบมาเพื่อแปรสภาพให้เป็นสินค้าสำเร็จรูป ก่อนที่จะนำสินค้าออกไปจำหน่ายได้ ดังนั้นสินค้าคงเหลือของธุรกิจอุตสาหกรรมจึงประกอบด้วย หนึ่ง วัตถุดิบ หมายถึง สิ่งของที่กิจการซื้อมาเพื่อที่จะแปรสภาพสิ่งของนั้นให้เป็นสินค้าสำเร็จรูปออกมาเพื่อขาย ซึ่งวัตถุดิบสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภท คือ หนึ่งจุดหนึ่ง วัตถุดิบทางตรง หมายถึง วัตถุดิบที่เป็นส่วนประกอบหลักที่จะถูกนำมาแปรสภาพให้เป็นสินค้าสำเร็จรูป และจะต้องสามารถระบุมูลค่าและจำนวนของวัตถุดิบได้ชัดเจน หนึ่งจุดสอง วัตถุดิบทางอ้อม หมายถึง วัตถุดิบที่เป็นส่วนประกอบในการผลิตสินค้าสำเร็จรูปเหมือนกันกับวัตถุดิบทางตรง แต่ต่างกันตรงปริมาณที่ใช้ในการผลิต วัตถุดิบทางอ้อมจะใช้ในปริมาณที่น้อยและยากที่จะคำนวณต่อราคาต่อหน่วยได้ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วัสดุโรงงาน เช่น ด้ายในการเย็บกระเป๋า น็อตสำหรับทำเก้าอี้ ตะปูสำหรับทำโต๊ะ เป็นต้นค่ะ สอง งานระหว่างทำ หมายถึง วัตถุดิบที่อยู่ในระหว่างกระบวนการผลิตที่ผลิตยังไม่เสร็จ เช่น กระเป๋ายังไม่ได้ติดซิป เสื้อยังไม่ได้สกรีนลาย เก้าอี้ที่ยังไม่ได้ใส่ล้อ สาม สินค้าสำเร็จรูป หมายถึง สินค้าที่ผ่านกระบวนการผลิตครบถ้วนทุกขั้นตอนแล้ว และสินค้าที่อยู่ในสภาพพร้อมที่จะขาย ต้นทุนการผลิตนะคะ ในธุรกิจอุตสาหกรรมจะต้องผลิตสินค้า กิจการจะต้องนำวัตถุดิบมาแปรสภาพ โดยผ่านกระบวนการผลิตจะต้องมีแรงงานและค่าใช้จ่ายในการผลิตมาเกี่ยวข้อง ซึ่งในการผลิตสินค้าสำเร็จรูปจะต้องมีปัจจัยการผลิตค่ะ ต้นทุนการผลิตหมายถึง ต้นทุนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตสินค้า ประกอบด้วย วัตถุดิบทางตรง ค่าแรงงานทางตรง และค่าใช้จ่ายในการผลิตค่ะ วัตถุดิบทางตรงหมายถึง วัตถุดิบที่เป็นส่วนประกอบหลักที่จะถูกนำมาแปรสภาพให้เป็นสินค้าสำเร็จรูป และจะต้องสามารถระบุมูลค่าและจำนวนของวัตถุดิบได้อย่างชัดเจน เช่น ในการผลิตกระเป๋าหนังกิจการจะต้องระบุได้ว่าในการผลิตกระเป๋าหนึ่งใบจะต้องใช้หนังกี่เมตร และจะต้องสามารถคำนวณราคาวัตถุดิบต่อหน่วยได้ ค่าแรงงานทางตรง หมายถึง ค่าแรงงานที่จ่ายให้คนงานที่ทำหน้าที่ผลิตสินค้าโดยตรง คือคนงานทำการเปลี่ยนสภาพวัตถุดิบให้เป็นสินค้าสำเร็จรูป และสามารถคำนวณต้นทุนต่อหน่วยในการผลิตสินค้าได้อย่างชัดเจน ค่าใช้จ่ายในการผลิตหมายถึง ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับโรงงาน ซึ่งค่าใช้จ่ายเหล่านี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กระบวนการผลิตสินค้าสำเร็จรูปเสร็จสิ้นได้ ได้แก่ วัตถุดิบทางอ้อม ค่าแรงงานทางอ้อม และค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับโรงงานค่ะ และนี่คือส่วนประกอบของต้นทุนการผลิตค่ะ ตัวอย่างที่ แปดจุดหนึ่ง บริษัทรุ่งอำไพการผลิต จำกัด ประกอบธุรกิจประเภทอุตสาหกรรม ผลิตสินค้ามียอดคงเหลือยกมา ณ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าห้าแปด ดังภาพต่อไปนี้ค่ะ นี่คือการบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปแบบสิ้นงวดค่ะ เมื่อบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปครบถ้วนแล้ว จะต้องจัดทำการปิดบัญชี ณ วันสิ้นงวดบัญชี โดยจะมี สอง กรณี คือ หนึ่ง กรณีแบบสิ้นงวด และ สอง กรณีแบบต่อเนื่องค่ะ และนี่คือตัวอย่างการบันทึกการปิดบัญชีแบบต่อเนื่องค่ะ ต่อมาจัดทำงบต้นทุนการผลิต งบกำไรขาดทุน และงบฐานะการเงินค่ะ จัดทำโดย ดิฉัน นางสาวชลลดา พุกรอด นางสาวปิยฉัตร คำมูลตา และนางสาวเอลียา วงศ์ปิง ขอจบการนำเสนอทำคลิปวิดีโอหน่วยการเรียนรู้ที่ แปด ไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ